โอเคเริ่มแล้วนะพี่บันทึกคลิปละ
เอาเก็บมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย
โอเค มาเลย
ค่ะ
ข้างนอก
เออ
ศาลาเล็กไม่มี
เราอยู่
เราอยู่ในดิสนะ <laughs>
ใครอยู่ในดิส
เราอยู่ในดิสนี้นะ
ใครล่ะ
ไม่รู้อ่ะชุดไม่แดงไม่มีแรงวิ่ง อะไรวะเนี่ย ไหนๆไปดูดิดิสดิ นี่ Home Sweet Home Survive
นางอยู่กับดิสอีต้าไม่เกี่ยวกับเรา
ใช่เหรอ
อืม
อีชุดตั้งเมื่อคืนละนางชวนมาเล่นไง
เราเล่นกับที่อยู่โควิดนะ
บอกว่านางเล่นเก่งจังอีดอกงง อุ้ยพี่กี้น้องคนพบกล่องทองไม่มี skill check งงมากอีดอก
แล้วเก่งไหมเก่งไหมคนเนี้ย
ว้ายอีดอกว้าย
พายทะเลพายทะเล
พายทะเล
อืม
ดูมาดูมันปลามั่วดู
เล่นเล่นเหมือนพี่ไหม
อุ้ยพี่กี้มันจะปลาใส่กีน้อง
เดี๋ยวพี่ฟาร์มของเอง
โอเค
ไม่อยากเซฟตรงนี้เลย
ฟาร์มแบบว่าเปิดกล่องเอาไว้แล้วก็หยิบกันเองนะ
อุ้ยอีโจมัน
ใช่ใช่ใช่ตู่ต้องทำอย่างนั้นแหละถูกแล้ว
วันได้ เฟซแม่งเลยตอนนี้
หยิบกันเองเลย ใครวางทูบเอาไว้ฮะ
จะย่อหลบเลยสิคะเออ
หนูไม่ต้องหยิบเราเดี๋ยวพี่ไปหยิบเองก็ได้
เห็นกูได้ไงวะเนี่ย
ทั้งหมดนี้จะเปิดกล่องทองให้ด้วยไง
เออเปิดทิ้งไว้เลย
มึงก็ปาเลยเหรออีบ้ายาว
เปิดกล่องทองมันเร็วด้วย
อยู่นี่อยู่นี่จุกอยู่
ถ้าจุกไป พี่ฟาร์มไม่เก่งนะแต่ก็ยังพอฟาร์มได้
แล้วใครมาวันนี้ละเออเนาะ
แล้วใครจะสวดวะ
ก็ บอดไปเลยสิคะไอ้เหี้ยไม่บอดเหมือน
ผีข้างล่างข้างบนหลอกบอกมาดิ
บนจ้า
โอเคลงล่างดีกว่า
ตีมันสักดอก
นี่ต้าเอาน้ำนี่ด้วย
ย่อหลบน้ำมันสวย
ฉันรีบสวดแล้วนะ แต่อ่องสวดช้ามาก
มึงปาขึ้นฟ้าหาอะไรคะ
ลงล่างแล้วบอกนะ
หาผัวเหรอหาผัวแล้วหนึ่งโอ๊ยโอ๊ยมึงตีกูเหรอแขนนะ อุ้ยโดนสองแผลละ
ต้าระวังสู่ขีด
ไหวอยู่แล้วไหวอยู่แล้วมัน ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
เดี๋ยวตีให้เดี๋ยวตีให้
อุ้ยวันด้า
ลงล่างแล้วบอกนะคะ
อืม
มันวันด้ามันวันด้าไอ้เหี้ย
เอาพี่จีปอให้ไปไหน
ก็มาสิคะเออมึงก็กลัวเหรอ
นางเข้าบรรทมแล้ว
ฉันไม่กลัวหล่อนหรอก
อ้าว Yuri มันเปิดกล่องละโอยเลยอ่ะ
อ้าว
โช
กี้กี้
ว่า
ปออะ
เข้าบรรทมแล้วค่ะ
เขาอัดคลิปอยู่
นอนเหรอ
เราต้องรีบเข้าบ้านก่อนเที่ยงคืนไม่งั้นเดี๋ยวฟักทองจะกลายรถม้าจะกลายเป็นฟักทอง
เออ
<laughs>
ตอน
ฟังนะ
แล้วส้นตีนแล้วส้นตีนเกรดเอข้างหลังก็จะหายไป
<chuckles>
นั่นเรียกแค่สั้นคือรองเท้าแก้ว
อีดอกทอง
พี่โชว์ว่าแม็กซินเดอเรลล่ามันโง่เนาะมันไม่ยอมถือรองเท้าไปงง
เออ
เออ
แล้วแบบมีการมาชะเง้อชะเง้อชะเง้อแทนที่มึงจะเก็บไปเออมันก็แบบมีการมองหน้ามองหลังแทนที่มึงจะวิ่งไปเก็บเออแต่คือแบบมึงมาชะเง้อมึงมาเลิกลากอะไรตอนนั้นนะแล้วมันก็วิ่งหนีขึ้นรถมามันบ้าหรือเปล่า
อีควาย เออ โง่ เออ มึงโง่
โอ้ยมาอะไรตัวเนี้ย
มัน พี่ว่ามันไม่ได้โง่หรอกแต่ว่าสถานการณ์มันฉุกเฉินแต่ในความเป็นจริงอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ในความจริงจริงสโนไวท์จะไม่ทนสโนไวท์ที่ของท้าไปตบหน้าทหารปุ๊บ
อย่าล่อมา
ซินเดอเรลล่า
เออว่ะ
ดอก
เออสโนไวท์แล้วหนึ่งเนี่ย
<laughs> คนละเรื่องหนูใจเย็นๆลูก
เออ ง่วงไงพี่กี้อย่างเงี้ยแน่
เข้าใจอยู่
อืม
อุ้ยเดี๋ยวโดนได้ไง
คือแบบ สมัยนี้เขาไม่ทนกันแล้วตบแม่งเลยปึ๊บ
ใช่จริงๆ ใครจะทนวะ
ใครจะไปยอมตำนานจะ
เมาเก่งเหลือเกินโอโซนเนี่ยได้รหัสเมาเก่งเลย
ไม่มาพูดเพียงคนเดียว
อุ้ยมันจะฆ่าฉัน เฮ้ยออกก่อนบทกลาง
ใครเซ็ตของคะใครเป็นคนฟาร์มของบอกมา
เนี่ยฟาร์มอยู่
เร็วๆอีต้ามันจะจุดร้อยไปเลยนะเดี๋ยวจุดร้อยคืออะไร ตรงนี้มียา
ตรงนี้ก็20
ฟาร์มไปเรื่อยๆโชว์
จุดร้อยก็หมายถึงแบบ เออ สวดเลย 100%อย่างเงี้ย
อุ้ย อีดอกบอดยังเฟด เลยค่ะลูกสาวเออปังมากมึงย่อย่
สวดไม่เสร็จนะสวดได้กระจิ๋มกระจิ๋มตลอดเลยผีมาตลอด
อย่อ ย่อย่ อย่อย่อ สวัสดี สวัสดีมาอ้าว มึงทำเพื่อนกูเหรอ มึงปลาอะไรของมึงจะมาหาอนาคตอีบ้าบิ โอเคค่ะมันบอดกับพี่พิกกี้
ตอนนี้ก็ฟาร์มให้เยอะๆแล้วนะ
ฟาร์มอีกไม่พอ
เยอะไหมอะ
ว้าฉันนี้โอ้ยโดนได้ไงไม่โดน
ผีชั้นบนชั้นล่าง
ฉันบอดนวล นวลนวล เว้ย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 
ให้พี่ช่วยไหม
เดี๋ยวก่อน เอาเยอะ พี่ค่ะมันจะฆ่าหนู มันจะแกล้งหนู มันอยู่นี่ค่ะว้ายอุ๊ยมึงเล่นบั๊กเลยเหรออีนี่เดี๋ยวตบแม่งเบ๊ะ
เล่นบั๊กอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
โทรไม่ไหวแล้วนะโทร
เปิดจริงๆเปิดเบอร์19ให้มันเย็นแล้วก็เลยเปิดเบอร์ประมาณ 26
โกรธไปแล้ว
เอาน้ำนี่น้ำ เติม
ตรงนี้มียาเอายาหายไปไหน เอออีดอก
ไอ้นั่นหาคนเดียว
วันด้าวันด้าหรือปลาวะน่ะ
เออเนี่ย
จุดได้จุดจุดเลยหนึ่งจุดไปหนึ่ง
พี่รอแล้ว
เด็กดื้อ
อยู่นี่อยู่นี่
อ่ะ
ขอไม่เอายา
จุดอีกพิธีดิ อย่าทำร้ายน้องต้า
นั่นเลยแบบ
เจ็บ
ฉันบล็อกเองฉันบล็อกทางเอง
ทีไม่ไหว
แป๊บนึง
พี่คนนี้เขาจูได้อยู่
แบบคาดิตเลยเนี่ยถ้ามีก็คือการคาดิตเนี่ยว่า เขาตั้งชื่อเนี่ยห้องเรา
ตัวเงิน
อ้ายอีผีพายทะเล
ที
พี่กี้อยู่ไหนเอฟดีกดเอฟ พี่กี้อยู่ไหน
อยู่มัน ว้ายมันมาเอาฉันแล้ว
อยู่ไหน
อยู่บนโบสถ์บนโบสถ์อีดอกทอง
เนี่ยมารู้ได้ไงเอ้าอุ้ยแกทำพี่ผีนะ ว้ายอีพายอีไม่มีผัวอีชะนีไม่มีผัว ว้ายว้าย
สวดหรือยังวะเนี่ย
โหนี่คือแต้มน้อยสุดใน เกมเลยนะ
ใช่ต้องอย่างนั้น
ยังไม่ได้สวด
แต้มน้อยสุดเลยเยี่ยมาก
เนี่ยฟาร์มของเนี่ย สวดบ้าง
เออ
หลุดแล้วนะหลุดแล้วเอ้า
อ้า
เอาพี่กี้เหรอวะ อุ้ยเจ็บมากเลยอ่ะ
เปล่าฉันทำสายสิญจน์ขาด
พี่กี้เขาชอบตามมาตรงที่เราย่ออย่างเงี้ย ไม่ชอบเลยผีตัวนี้แต่ไม่ดี
ใครหน้าแดงวะน่ะ
น้องเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งหาของไปก่อนนี่เนี่ยพิธีสุดท้ายแล้วเหลืออีก10%อย่าเพิ่งฉีด เร็วๆสิ
กินเบอร์เกอร์ดีกว่า
โหได้แต้มน้อยสุดในเกม
กินเบอร์เกอร์แล้วหนึ่ง
มึงมาสิอีพาย
แล้วอ่ะ
นะ
ฮึบมึงเก่งนักใช่ไหม
อีพายครับ
มานี่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนเอฟดิ
อืม
โอ้อยู่ข้างล่างอีกเลยโดด
มานี่มานี่
กินหมดกินไปด้วย มันดีกว่ากินแล้วมันแตกกัน
ใครกระโดดลงมาวะน่ะ
พี่กี้ผีมันอยู่เออเหี้ย
ไหนอะ
จะไม่ทน
อุ้ยแปลงร่างแปลงร่าง
เขาเป็นวันด้า
นี่เอาแส้ไปตีมันสิปิ๊งเออ
แค่นั้นอาจจะโหดกว่าเออ
เพราะว่าที่หนูไม่ได้นอนไม่ใช่หรอกไม่หิว
โอ้ยโอ้ยโดนกูทุกดอกเลยอะไรอ่ะ
ไหนไหน
ไอ้พวกคนเร็วเอาแส้มาดิ
ว้ายไปก่อน
โอ้ยเสียดายประคำเลย มึงมานี่สิ เอ้า
เออสู่ขีดเลย
เอาดูมันเต้นดูมันเต้นดูมันเต้น
เต้นเลย
<laughs> ดูมันเต้น
ใช่
เต้นละหนึ่ง
นางบอกอยู่ในยิตเหรอ ก็เล่นเป็นอยู่นะ
ตำนานจะไม่ทน
เด้ เลขเลเวลสวยมากเลย
ใครเป็นชุดตุจีนอ่ะ
เดี๋ยวเชิญเขามาเล่นได้ไหม
ต้า ต้าเป็นชุดจุตุจีนใช่ป่ะ
ไม่ใช่น้องชุดไอ้นี่ฮีโร่
เขาล่อมาหาพี่ห่าเกือบสู่ขีด
อืม
เออ อารามงามแท้